ครับผมเนาะอันนี้มาแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆเนาะถ้าอย่างตัวเนี้ยเราจะตัดกลมแบบที่ว่าเอาขาให้มันเข้าตรงนี้ได้อย่างเงี้ยนะ การตัวนี้มันยังไม่สนิทเห็นไหมครับ เพราะว่าไม้มันหนา ถ้าไม้บางๆมันจะเข้าได้อย่างเนี้ยเราให้เราตัด3มุม35องศานะ ตัดมุมแบบนี้นะครับตัดให้เท่ากันเสร็จแล้ว บางครั้งเราจะเอาหินเจียรูปก็ได้แต่ว่าบางครั้งมันจะช้าเนาะ ให้เราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย ตัวนี้ตัดก็ได้นะเป็นพวกแต่เราต้องตัดมุม30องศาก่อนนะ ขออนุญาตนะครับนี่ครับ เพราะว่าเวลาเราเจียบ่าอย่างเงี้ยมันจะนั่งพอดีเลยนะครับผมให้ดูอีกด้านหนึ่งเนาะ นะครับถ้าเราก็ใช้หินเจียแต่งตัวนี้นิดหน่อยแล้วเวลาเราเอามาเข้ามันจะพอดีเลยอย่างเงี้ยครับมันจะสนิทพอดีเลยเนาะ พี่ๆเอาไปลองทดลองใช้ดูนะครับเนี่ย เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเผื่อพี่ๆเขาจะเอาไปลองใช้ดูนะถ้าเราไม่เจียอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะไม่เข้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะวางเห็นไหมครับ มันจะไม่สนิทอย่างเงี้ยเนาะ นะครับผมแต่ถ้าเราเจียปุ๊บ ความสนิทของชิ้นงานก็จะคมประมาณนี้นะ โอเคนะครับขอบคุณครับ